ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่ากระเป๋าเดินทาง ฝันเห็นกระเป๋าเดินทาง แปลว่าอะไร ฝันว่ากระเป๋าเดินทางหาย ฝันเห็นกระเป๋าเดินทางหาย แปลว่าอะไร ฝันเห็นกระเป๋าเดินทาง ท่านกำลังจะได้รับข่าว ท่านกำลังจะได้รับข่าวจากทางไกล เป็นข่าวดี เกี่ยวกับความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ฝันเห็นกระเป๋าเดินทาง ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ย เออ ท่านมีดวงจะได้ของขวัญ ของฝาก หน้าที่การงานก้าวหน้าดี ท่านอาจจะได้รับข่าวไม่สู้ดีจากญาติพี่น้องทางไกลก็ได้ ฝันเห็นกระเป๋าเดินทางหาย ตอนนี้มีคนคิดร้ายคุณ ฝันเห็นกระเป๋าเดินทางหายนะ มีคนอยู่สามคนน่ะ คิดร้ายคุณอยู่ แต่สามคนนี้ทำอะไรคุณไม่ได้ เพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้การปกป้อง หน้าที่การงานของคุณจะก้าวหน้าดี จะไม่มีใครสามารถทำอันตรายคุณได้ค่ะ เลขนำโชค ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ ฝันเห็นเกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางเนี่ย ถือว่าอาจจะได้รับข่าวที่มันมาจากทางไกล อาจจะเป็นได้ทั้งข่าวดี เนี่ย กำลังจะได้รับข่าวแล้ว แต่มันเป็นอาจจะเป็นข่าวดีหรือข่าวไม่ดีก็ได้ แต่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล